ตัวไหนควรเปิดหาบ้าง แล้วก็ตัวไหนที่ควรปั้นมาเล่นบ้างผมอ่ะสำหรับหลายคนก็คงจะเปิดไปแล้วผมเดี๋ยวก็ ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny นะผมสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่อ่าเอาไว้เป็นคลิปประกอบการตัดสินใจสำหรับการเปิดกาชาตู้ธาตุแสงนะผมเนื่องจากว่าตู้ธาตุแสงใกล้จะหมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็เหลืออีกประมาณหกชั่วโมงตู้นี้ก็น่าจะหมดแล้วนะผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ในตู้กาชาธาตุแสงนะผมอ่ะมีทั้งหมดน่าจะมาประมาณสิบสามตัวแล้วผมแล้วก็ตัวไหนที่ใช้งานดีบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปนี้แล้วกันว่าตัวไหนควรเปิดหาบ้างแล้วก็ตัวไหนที่ควรปั้นมาเล่นบ้างผมอ่ะสำหรับหลายคนก็คงจะเปิดไปแล้วผมเดี๋ยวก็จะพาไปดูกันที่สมุดสะสมเลยละกันว่าเรนเจอร์ตัวไหนที่ผมแนะนำปั้น max ขึ้นมาแล้วก็ใช้งานระยะยาวได้แล้วก็ตัวไหนบ้างที่ผมไม่แนะนำให้ปั้นนั่นเองอ่ะมากันที่อ่ะตัวธาตุแสงที่มาในรอบนี้กันก่อนเลยละกันตัวแรกที่มาก็จะเป็นตัวของอามาเทระสึนั่นเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ถามว่ายังเล่นได้อยู่ไหมในยุคของ patch เก้าดาวนะผมอ่ะตัวนี้ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่เนื่องจากว่าเป็นสายพลังธาตุแสงนั่นเองซึ่งตัวธาตุแสงสายพลังส่วนใหญ่แล้วจะมีความสามารถสุดโกงอย่างเช่นความถึกแล้วก็ความป่วนทางด้านของ skill นะผมอ่ะก็เลยทำให้ตัวนี้อ่าเป็นหนึ่งในนั้นที่ผมแนะนำว่ายังสามารถเอามาเล่นได้อยู่สำหรับตัวของอามาเทระสึนั่นเองอีกทั้งยังมีความสามารถตัวหนีบด้วยแล้วก็มีโจมตีครั้งสุดท้ายหรือว่า last attack ด้วยนะผมก็เลยทำให้เรนเจอร์ตัวนี้ยังน่าสนใจในยุคเก้าดาวอยู่นะผมอ่ะตัวถัดมาที่มาในตู้กาชาก็จะเป็นตัวมูลหมอดูแห่งสุริยานั่นเองตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ หลายคนเปิดได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวที่ผมมองว่ามองข้ามได้เลยเนื่องจากว่าเป็นตัวธาตุแสงที่มี combo ความสามารถแต่ว่าความสามารถ skill นั้นไม่ได้เหมาะสมกับ patch ปัจจุบันเลยนะผมเนื่องจากว่าเป็นความสามารถในทางคลิทางป่วนมากกว่าก็เลยอาจจะไม่ค่อยส่งผลดีกับทีมมากนัก ยกตัวอย่าง skill หลักๆผมตัวนี้ก็จะเป็น skill buff cri แล้วก็จะมี skill ที่ดึงฝั่งตรงข้ามมาด้วย skill ตรงนี้จะเป็น skill ที่ได้ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วยข้อดีก็คือจะทำให้อ่า damage skill ของเรายิงเข้าได้ง่ายแต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าเราเจาะฝั่งศัตรูไม่ตายก็จะเป็นผลเสียกับทีมก็คือฝ่ายตรงข้ามจะบุกมาถึงอ่าหน้าป้อมเราได้แบบรวดเร็วเลยครับผมอ่ะตัวถัดมาที่มาในตู้ก็จะเป็นลิงคัตอโลฮาครับผมตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่อ่าแต่ก่อนนะผมเก่งมากๆแต่ว่าปัจจุบันนี้อาจจะใช้งานไม่ค่อยดีมากๆผมบอกเลยว่าอาจจะใช้งานแทบจะไม่ได้ด้วยซ้ำผมแต่ว่าบางทีมก็ยังจะเล่นอยู่เนื่องจากว่าเป็นตัวอวยนั่นเองตัวนี้จะมี skill ในการ summon แล้วก็เป็น skill buff ทั่วไปเลยครับผมก็มีความสามารถตัวหนืดด้วยโจมตีครั้งสุดท้ายด้วยก็เลยตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ยังที่แบบเอามาเล่นขำๆได้อยู่ผมแต่ไม่แนะนำให้ปั้นเล่นนั่นเองตัวถัดมาที่มาในตู้จะเป็นบอสผู้ใช้ วิชาองค์เหนียวผมตัวนี้จะเป็นตัวกันบินบอสธาตุแสงที่ผมมองว่าไร้ประโยชน์ที่สุดตั้งแต่ที่ทำมาแล้ว เนื่องจากว่าเป็นตัวกันบินที่เป็นสายไหวพริบด้วย ตีตัวบินแทบจะไม่เข้าด้วยซ้ำนมอ่ะยิ่งเจอตัวบินที่มีความสามารถหลบ skill สูงๆบอกก็เรียกว่าตัวนี้ไม่ได้แอมเลยนมแล้วก็ภาคพื้นก็ถือว่าเป็นตัวที่เปราะบางมากๆด้วย เดินช้ามากๆ เป็นตัวที่แทบจะทำอะไรไม่ได้นอกจากการบินแล้วผมผมก็เลยมองว่าตัวนี้เปิดได้ก็เก็บสะสมไว้อ่าไว้ก็พอแล้วผมตัวถัดมาที่มาในตู้เป็นตัวของแซลลี่เด็กอนุบาลนั่นเอง หรือว่าแซลลี่เด็กเอกชนนั่นเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่ายังสามารถเอามาเล่นได้อยู่ เนื่องจากว่าเป็น combo ความสามารถตัวหนืดแล้วก็มี combo ในการ reset skill ด้วยผมหรือว่าเป็น skill ในการ reset นั่นเอง ซึ่ง skill damage ก็ถือว่าใช้งานได้ เพราะว่าเป็น skill damage ทะลุที่มี damage ถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ กันเลย skill ตรงนี้ก็ถือว่าแรงเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะมีปัญหาในเรื่องของความเปราะบาง แล้วก็ skill reset จะ reset บ่อยเกินไป อาจจะไม่เห็น skill damage ผมอาสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเล่นเป็นทีมตัวนี้ก็ถือว่าเก่งเหมือนกัน ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าสามารถนำมาเล่นได้อยู่ แต่ว่ายังไม่ค่อยแนะนำให้ปั้น max ผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ ตัวถัดมาที่มาในตู้จะเป็นตัวบินนั่นเอง ตัวบินแสงตัวนี้หรือว่าตัวโคนี่ชุดชมพูผมหรือว่าร่างเต็มก็จะเป็นโคนี่อันต้าพิงค์ตัวนี้เป็นตัวที่ยังสามารถปั้นเล่นได้อยู่เนื่องจากว่าเป็นตัวบินที่ตีป้อมหนักนั่นเอง แล้วก็เป็นตัวบินอาสายว่องไวด้วยก็เลยทำให้เป็นเรนเจอร์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้อาจจะมีข้อเสียในด้านของความเปราะบางแล้วก็ความตายง่าย และตัวนี้อาจจะโดนตัวกันบินพวกธาตุมืดเก็บได้ค่อนข้างที่ง่ายเหมือนกันอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ถ้ามีเกียร์ถึงพึ่งเพื่อนได้ แล้วก็มีตัวภาคพื้นที่ยันได้ค่อนข้างที่นาน ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์แล้วก็เอามาเล่นได้เนื่องจากว่าเป็นตัวบินที่ใช้แร่น้อยนั่นเอง ก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่ผมสำหรับตัวของโคนี่อันต้าพิงตัวถัดมาจะเป็นเจสสิก้าเนโคเมนเซอร์ตัวนี้หลายคนก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วผมเนื่องจากว่าเป็นตัว meta ในยุคแต่ก่อนนั่นเอง ปัจจุบันก็ยังเป็นตัวที่ผมแนะนำว่าปั้น max แล้วก็เอามาเล่นได้อยู่ เนื่องจาก combo ความสามารถตัวหนึ่งที่ยังเป็น combo ที่ติด meta อยู่ปัจจุบันนี้ และตัวนี้มีความสามารถ skill ที่ครอบคลุมมากๆ ไม่ว่าจะเป็น skill damage ที่มีการยกเลิกอมตะ แล้วก็ลดการหลบทักษะของศัตรูแล้วก็มี damage ถึง สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย skill ก็ถือว่าครอบคลุมมากๆ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลย อีกทั้งมีความสามารถที่สร้าง barrier แล้วก็ heal เลือดต่อเนื่องด้วยผมแล้วก็มีการยกเลิกผล buff ด้านลบของพรรคพวกด้วยผมก็เลยเป็นตัวที่ skill ครอบคลุมมากๆ คือได้ Ranger ตัวนี้ไปหนึ่งตัว skill จะครอบคลุมแบบทุกตัวเลยผมหรือว่าทุกตำแหน่งเลยผมอ่ะสำหรับ Ranger ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำว่าปั้น max มาไม่เสียใจแน่นอน จะเป็นตัวอันดับท้ายๆหน่อยอ่ะถ้าเป็นตัว damage ผมอ่ะถ้าที่เท่าที่ผมแนะนำตัวถัดมาที่อยู่ในตู้ก็จะเป็นตัวของฮอกกี้ตัวนี้เพิ่งได้ทำ remodel ทำเป็นตัวเก้าดาวมาอ่าเมื่อไม่นานมานี้ผมตัวนี้จะเป็นตัวกันบินผมอ่าเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวกันบิน ก็เลยเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าสนใจนั่นเอง เพราะว่าหลายๆทีมที่เพิ่งมาเล่นหรือว่าทีมที่เพิ่งเล่นอ่าใหม่ๆผมผมจะแนะนำเป็นตัว damage ภาคพื้นไม่ก็ตัวชน ไม่ก็ตัวป่วนผมอ่ะ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวกันบิน ถามว่ากันบินได้ดีไหม เป็นตัวกันบินที่กันบินได้ดีมากๆ แต่ว่าไม่มี combo ความสามารถก็เลยทำให้ตัวนี้ใช้งานไม่ค่อยดีนะผมอ่าลีกสูงๆหรือว่าลีกบนๆเขาก็เลยไม่ใช้กันนั่นเอง ส่วนลีกล่างๆอย่างเรา ถ้าเราเปิดได้ก็ถือว่าเอามาเล่นได้เหมือนกันเอาไว้กันบินตัวของธาตุมืดพวกนี้ ถือว่ากันบินได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะผมแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ปั้น max ขึ้นมาเล่นนั่นเอง ตัวถัดมาที่อยู่ในตู้กาชาตัวนี้ไม่ควรพลาดแน่นอน เนื่องจากว่าเป็นตัวของเรานักมายากลลึกลับผมอ่าตัวนี้ก็เพิ่งทำโมเดลมาไม่นานวันนี้ก็ประมาณปีหนึ่งผมอ่าสำหรับการทำโมเดลแบบนี้ ก็มาในธีมของฮาโลวีนด้วยก็ถือว่าเป็นธีมที่สวยงามมากๆเลย ตัวนี้เป็นอันดับต้นๆเลยที่ผมแนะนำให้ปั้น max ผมอ่าเนื่องจากว่าเป็นตัวสายพลังธาตุแสงผมหลายคนก็คงจะรู้ว่าอ่าพลังแสงมันถึกมากๆนั่นเองก็เลยแนะนำว่าให้ปั้นเรนเจอร์ตัวนี้ max ขึ้นมาเล่นได้ แต่ก่อนอาจจะไม่เก่งแต่ปัจจุบันนี้เก่งมากๆผมแล้วก็ติด meta ตำนานอยู่นะปัจจุบันนี้นั่นเอง เนื่องจากว่าความสามารถ skill ผมอ่ะก็จะเป็นยกเลิกอมตะแล้วก็โจมตีกระเด็นถอยหลัง แล้วก็มี damage ถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง cooldown skill ก็ต่ำผม cooldown ถึง สาม วินาทีก็จะเห็น skill หนึ่งค่อนข้างที่รัวมากๆ ใครที่ใช้คู่กับตัว reset บอกเลยว่าแทบจะไม่เห็นการตีปกติของเรนเจอร์ตัวนี้เลยผมก็ จะเห็นผลักกระเด็นค่อนข้างที่บ่อยมากๆ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ skill ตรงนี้กว้างถึง ห้าร้อย จุดกันเลยผมก็ถือว่าโดนทุกตัวแล้วก็โดนครอบคลุมมากๆเหมือนกัน อีกทั้งตัวนี้ให้ skill ที่มีทางด้านของเพิ่มก่อนเลือด เพิ่มค่าต้าน skill แล้วก็มีฮิวเลือดต่อเนื่องด้วย ก็เลยเป็นตัวที่ยืนถึกยืนนานป่วนกันเต็นแล้วก็ damage ก็หวังพึ่งได้ด้วย ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจแล้วก็น่าที่จะปั้นขึ้นเป็นร่าง hyper max กับ เก้า ดาว max มาเล่นนั่นเอง ความสามารถก็เป็น last attack กับตัวหนีบด้วยนะผมถ้าเป็นร่าง เก้า ดาว ก็ไปลุ้นความสามารถกันอีก ก็จะได้ความสามารถร่างโคลนได้อีก ก็ถือว่าเป็นความสามารถสุดโกงอีกหนึ่งความสามารถเลย เรนเจอร์ตัวนี้เป็น top สามที่ผมให้ปั้นเป็นอันดับต้นๆของตัวเกมเลยนะผมอ่ะก็ใครที่เปิดได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปถึงแม้ว่าตัวนี้จะใช้แร่ธาตุค่อนข้างที่เยอะ แต่ว่าคุ้มค่ากับการใช้งานแน่นอน ตัวถัดมาที่มาในตู้กาชาก็เป็น Edward Gravity นะผมอ่ะก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าแต่ก่อนเก่งมากๆ แต่ว่ายุคปัจจุบันนี้อาจจะมีข้อเสียในด้านของ skill ไม่ข้ามนั่นเอง ก็เลยทำให้เรนเจอร์ตัวนี้การใช้งานอาจจะถดถอยลงไปบ้าง แต่ว่ายังเป็นตัวที่ยังใช้งานได้ดีอยู่ แล้วก็เป็นตัวที่ผมแนะนำว่ายังเอามาเล่นได้อยู่ในร่าง hyper ไม่ควรปั้น max นะผมเนื่องจากว่าตัวนี้ไม่มี damage skill ได้แค่การเจาะสายพลังเฉยๆ นอกนั้นก็ไม่มีความสามารถที่ดีแล้วผมตรงนี้ก็จะเป็น skill ที่ basic ละกันก็จะมี skill ที่แบบใบ้ศัตรูแต่ว่าไม่ลึกเหมือนแต่ก่อนผมอ่ะก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีเหมือนกัน อีกหนึ่ง skill จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มอ่าอัตรา crit แล้วก็เพิ่มแม่นยำหรือว่าการตีธรรมดานั่นเองก็เลยไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่สำหรับเรนเจอร์ตัวของเอ็ดเวิร์ดศิลปินกาวิตี้ตัวนี้ผมอ่ะตัวถัดมาที่อยู่ในตู้กาชาจะเป็นตัวของบอส ซี อี โอ นั่นเอง ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่ายังน่าเล่นอยู่เนื่องจากว่าเป็นตัวป่วนอ่าธาตุแสงที่เป็นสายไหวพริบด้วยผมอ่ะความสามารถ skill ถึงแม้ว่าจะเป็นรองตัวของตัวของเจมม่วง แต่ว่าตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่สาบแม่นแล้วก็สาบลึกเหมือนกัน อีกทั้งตัวนี้นะผมถ้าสาบปุ๊บก็จะเสกเป็นเอกสารแล้วก็จะไม่รับผล buff อมตะด้วยก็เลยเป็นอ่าอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเหมือนกันความสามารถ skill อีกหนึ่ง skill จะเป็นการเพิ่มใช้ทักษะแม่นยำทักษะแล้วก็เพิ่มความเร็วการโจมตีตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่กึ่งๆจะเก่งก็ไม่เก่งแล้วก็กึ่งๆจะกากก็ไม่กากก็อยู่ในระดับปานกลางเป็นตัวที่ยังใช้งานดีเนื่องจากว่า combo ความสามารถตัวหนืดก็ยังเป็น combo beta นะปัจจุบันนี้ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ยังน่าสนใจในการเอามาเล่นนะยุค patch เก้าดาวอยู่ครับผมอ่ะตัวถัดมาที่มาในตู้กาชาตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยเป็นตัวของบลาวตำนานล็อกนั่นเอง ตัวนี้หลายๆคนก็คงจะรู้ถึงความเก่งกาจของเรนเจอร์ตัวนี้แล้วผมว่าเป็นตัวที่ damage หนักมากๆข้ามลึกมากๆอีกทั้งตัวนี้ผมอ่ะใครที่ปั้นเป็นเก้าดาว max บอกเลยว่ายิงทีหายกันเลยผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้จะอยู่ในหมวดหมู่ทางด้านของ combo ตัดแร่ผมอาจจะแปลกแนวจากตัวเรนเจอร์ก่อนๆหน้านี้ที่เป็น combo ทางด้านของเรนเจอร์ตัวหนืดนั่นเองตัวนี้จะมาในเทรนของตัดแร่หรือว่าแร่หนืดนั่นเองความสามารถหลักๆที่เราอ่าต้องการผมก็จะเป็น damage skill ที่มีการยกเลิกผล buff แล้วก็ผล buff ด้านลบด้วยผมอ่าหยุดยั้งการอ่าการยกเลิกผล buff นะผมคือความสามารถมันครอบคลุมอยู่แล้วแล้วก็มี damage ถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ เลยก็เลยเป็นตัวที่น่าสนใจที่จะปั้นมาเล่นนั่นเองอีกทั้งตัวนี้ผมมีการเพิ่มลบอ่าลบ skill แล้วก็จะเป็นการใช้ skill ในพื้นที่ด้วยก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครอบคลุมมากๆผมตัวนี้ ติดอันดับอ่าสามตัวที่น่าปั้นในเกม LINE Rangers เลยผมที่สามารถปั้นได้ทั้ง Hyper Max หรือว่าจะปั้นเป็นเก้าดาว Max ก็ได้ไม่เสียแบบอาวัตถุดิบเลยผมคือเป็นตัวที่ปั้นมาคุ้มมากๆนั่นแหละสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้อีกทั้งใครที่ปั้นเป็นเรนเจอร์เก้าดาวก็ไปลุ้นความสามารถสุดโกงทั้งสี่ความสามารถกันเลยเป็นความสามารถที่ดีทั้งหมดเลยได้ความสามารถไหนก็ใช้กันยาวๆเลยสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ถ้าได้ร่างโคลนมาจะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับอ่ะก็ตัวถัดมาที่มาในตู้กาชาก็เป็นตัวของบราวอดูบิสเพสคานะผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้บราวอดูบิสตัวนี้นะผมอ่ะเป็นตัวที่ summon ได้ป่วนมากๆความถึกก็อยู่ในระดับที่สูงเพราะว่าเป็นเรนเจอร์ธาตุแสงสายพลังนั่นเองความถึกก็อยู่ในระดับอันดับต้นๆของตัวเกมเลยแต่ว่าตัวนี้อาจจะมีข้อเสียในด้านของไม่มี damage skill นะผมก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ผมมองว่าแอบกักนิดนึงแต่ว่าเป็นตัวที่ใช้งานดีแน่นอนตัวนี้ถามว่าปั้น max ได้ไหมตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำว่าให้ปั้นเป็นร่าง Hyper Max ได้หรือว่าใครที่ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวก็ทำเป็นเก้าดาวแต่ max ได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้อาจจะเล่นไปในแนวทางตัวบินนะผมเพราะว่า ตัวนี้จะเสกลงศพฟาโรห์ถึงสองลงเพื่อมากันให้กับเรนเจอร์ของเรานั่นเองอีกทั้งตัวนี้เป็นตัวที่ถึกอยู่แล้วผมใครที่เล่นทางตัวบินแล้วก็เล่นทางภาคพื้นที่แข็งๆอยู่แล้วตัวบินอาจจะใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆยิ่งใช้ตัวบินคู่ยิ่งควรมีอดูบิสผมอ่าใครที่เปิดได้อดูบิสไม่ต้องเสียใจไปถึงแม้ว่าเราจะสู้ภาคพื้นเขาไม่ได้เราก็เล่นทางอ่าภาคตัวบินแล้วก็ได้เหมือนกันผมอ่ะส่วนความสามารถหลักๆแล้วตัวนี้จะเป็นตัวที่ buff เคลื่อนที่หน้าป้อมแล้วก็หลบทักษะแล้วก็มีฮิวเลือดด้วยนะผมก็เลยเป็นความสามารถที่ยังใช้งานดีอยู่นะ patch เก้าดาวปัจจุบันนี้ความสามารถอีกหนึ่ง skill จะเป็นการยกเลิกอมตะแล้วก็จะเป็นการอัญเชิญโลงศพฟาโรห์ออกมาสองลงพร้อมกันผมยิ่งเป็นร่างเก้าดาวก็จะได้ความสามารถสุดโกงอย่างเช่นเสกฟาโรห์ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็เลยเป็นตัวที่ผมมองว่า น่าสนใจและก็น่าปั้นมาเล่นในยุคปัจจุบันนี้ ตัวถัดมาที่มาในตู้กาชาก็จะเป็นบอสผู้กำกับชื่อดังนั่นเอง ตัวนี้ข้อดีค่อนข้างที่เยอะเลย แต่ว่าข้อเสียจะเยอะกว่านะผมอย่างเช่น ตัวนี้เป็น damage ธาตุแสงผมที่ damage หนักหน่วงมากๆ ไม่ว่าจะเป็น damage skill หรือว่า skill buff ถือว่าโอเคมากๆเลย แล้วก็ความสามารถก็เป็นทางด้านของตัดแร่ด้วย ก็เลยเป็นความสามารถที่อาใช้งานได้แบบยาวๆเหมือนกันอ่ะแล้วก็เป็นความสามารถที่ใช้งานรองลงมาจากตัวหนีบนิดเดียวเองผมอ่ะความสามารถเก้าดาวนะผมอ่ะที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นฟื้นพลัง แล้วก็ความสามารถเพิ่มแร่สามร้อยหน่วยนั่นเอง ใครที่เปิดได้ Ranger ตัวนี้แล้วก็ไม่มีตัว damage ธาตุแสงเลย ก็แนะนำว่าปั้นเป็นตัว damage ได้ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ damage หวังพึ่งได้เลย ถ้าได้ใช้ skill ผมอ่ะข้อเสียของ Ranger ตัวนี้ก็อาจจะมีเยอะนิดนึงหนึ่งคือเดินช้าแล้วก็ไล่ skill ช้า เข้าตำแหน่งก็ช้าเหมือนกัน การ buff จังหวะอะไรก็ค่อนข้างที่ช้าผมก็เลยทำให้ข้อเสียตรงนี้มันค่อนข้างที่เยอะเป็นการพิเศษ ใครที่รับข้อเสียตรงนี้ได้ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเหมือนกัน เพราะว่า Ranger ตัวนี้ผมมีการยกเลิกผล buff ด้านลบของพรรคพวกด้วย แล้วก็มีการฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีในพื้นที่ด้วยผมอ่ะส่วนความความสามารถหลักๆที่เราต้องการก็คือยกเลิกอมตะของศัตรูห้าวิ แล้วก็ยกยกเลิกอ่าหยุดยั้งการยกเลิกผล buff ด้านลบอีกห้าวิ แล้วก็จะมีการสร้างความเสียหายถึง สามพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ damage หนักหน่วงมากๆ แล้วก็ เป็นตัวที่น่าสนใจ แล้วก็น่าปั้นมาเล่นเหมือนกันผมสำหรับตัวของบอสผู้กำกับชื่อดัง แต่ว่าใครที่มีตัว damage เช่นบาวล็อก แล้วก็เจสสิก้านิโคมิเซอร์ หรือไม่ก็มายากลอยู่แล้ว ก็ไม่ควรที่จะปั้น Ranger ตัวนี้มาเพื่ออาเอามาเล่นผมเพราะว่าตัวนี้อาจจะใช้งานได้ไม่ค่อยได้แบบเต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ผมอ่ะตัวถัดมาเป็นตัวของมูลลดน้ำหนักแบบสุดขั้วนั่นเอง ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวไฮบริดที่น่าสนใจเหมือนกัน เนื่องจากว่าเป็นตัวกันบินที่กันได้ดีมากๆ ความสามารถ skill ก็ถือว่าโดดเด่นในด้านของการการกันบินอยู่แล้วผมอ่ะตัวนี้กันบินดีอันดับต้นๆของตัวเกมเลย ตัวนี้อาจจะเห็น top ตำนานใช้กันค่อนข้างที่เยอะ เนื่องจากว่ามี combo เก้าดาวที่มีความสามารถสุดโกง อย่างเช่นหยุดเวลา ห้า วินั่นเองอ่ะความสามารถตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสามารถสุดโกงที่ยังใช้งานดีอยู่นะปัจจุบันนี้ผมแล้วก็น่าจะใช้งานติดกันแบบยาวๆกันเลย ความสามารถหลักๆที่เขาใช้กันก็จะเอามาไว้ป่วนทางด้านของตัวบินนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผลักตัวบินได้ค่อนข้างที่โอเคเลย แล้วก็มี damage ด้วย และอีกอย่างนึงคือลดความเร็วการเคลื่อนที่ของตัวบินด้วย ก็เลยเป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่โอเค ส่วน skill buff ให้ภาคพื้นก็จะเป็น buff การตีแม่นยำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าความเสียหาย critical อีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็เป็น buff ทั่วไปแล้วกันเอาไว้เสริมทางด้านของค่าพลังโจมตีกายให้กับสายว่องไวในหลายๆตัวนะผมที่ต้องการค่าตรงนี้นั่นเอง และผมยัง อ่าพูดไม่หมดผมอ่ามีอีกสองตัวที่มาในตู้กาชาในรอบนี้ผมก็จะเป็นตัวของบราวพานจระเข้อ่ะตะกี้ผมยังไม่ได้พูดถึงสองตัวนี้ผมอ่ะสำหรับตัวของบราวพานจระเข้ตัวนี้ก็มาในตู้กาชาเหมือนกันตัวนี้จะเป็นตัว damage ธาตุแสงที่เป็น top สามของตัวเกมที่ผมแนะนำให้ปั้น max ผมอ่ะตัวนี้จะได้ความสามารถสุดโกงอย่างเช่นอ่า buff เคลื่อนที่ buff ใช้ทักษะแล้วก็จะเป็นแม่นยำทักษะด้วยนั่นเองตัวนี้ยืนไกลมากๆข้อดีคือยืนไกลแบบสุดขั้วเลยนะผมแล้วก็ damage ก็เป็น damage ที่โจมตีทะลุอมตะแล้วก็โจมตีให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังบวกกับ damage อีก สามพันเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมากๆตัวนี้หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปเนื่องจากว่าไม่มี combo ความสามารถผมแต่ว่าตัวนี้ได้ความสามารถเป็นเจาะสายพลังมาตัวนี้อาจจะสู้กับทีมระยะยาวไม่ได้แต่ว่าตัวนี้จะสู้กับตัวพวกอาทัดตัวสายพลังได้ค่อนข้างที่ดีมากๆอีกทั้งตัวนี้ได้ความสามารถโคลนนิ่งมาด้วยก็ถือว่าดีเหมือนกันผมอ่ะความสามารถก็ไปลุ้นกันเลยว่าจะได้ขัดขวางหรือว่าจะเป็นความสามารถในการเจาะเกาะธาตุแสงเพิ่มอีกบอกเขาเลยว่าตัวนี้ทำมาเพื่อกำจัดธาตุแสงด้วยกันโดยเฉพาะผมอ่ะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำว่าปั้นเป็นร่าง Hyper Max เก้าดาว Max ได้เลยแล้วก็ไม่เสียของแน่นอนปั้นมาใช้ได้คุ้มแน่นอนตัวถัดมาเป็นตัวของบราวอัศวินแห่งแสงนั่นเองตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นตัวชนใกล้ธาตุแสงที่ความสามารถถึกเหมือนกันซึ่งตัวนี้ผมเพิ่งปั้นไปล่าสุดผมอ่ะใครที่อยากจะดูคลิปเต็มก็สามารถไปดูกันได้ผมอ่ะเพราะว่าผมก็จะทิ้งไว้ให้ตรงมุมขวาตัว ไอ เหมือนกันสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ผมอ่ะตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเนื่องจากว่ามีความสามารถตัดแร่ที่เป็นความสามารถที่ยังอาติดเบต้าอยู่ถึงแม้ว่าจะลองลงมาจากตัวหนึ่งก็ตามแต่ก็ยังเป็นความสามารถที่ดีเหมือนกันความสามารถหลักๆที่ผมแนะนำว่าตัวนี้ควรนำมาเล่นก็คือ จะเป็นการยกเลิกอมตะของศัตรูผมแล้วก็มี stun แล้วก็เคลื่อนย้ายศัตรูไปยังแนวหลังความสามารถนี้ก็ยังเป็นความสามารถสุดโกงที่ยังใช้งานได้ดีแบบยาวๆเลยผมอ่ะความสามารถอีกหนึ่งความสามารถจะเป็นการสร้างเกราะเลือดเพิ่มต้าน skill แล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นั่นเองตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าปั้นเป็นร่าง Hyper Max ได้แต่ว่าไม่ควรปั้นเป็นร่างเก้าดาวเนื่องจากว่าแร่ธาตุใช้เยอะแล้วก็ damage skill ไม่มีก็เลยอาจจะเป็นข้อเสียหลักๆของ Ranger ตัวตัวนี้ผมอ่ะตัวนี้ปั้นมาใช้งานได้คุ้มแน่นอนแล้วก็ความสามารถก็ไปเลือกกันว่าจะได้ความสามารถร่างโคลนหรือว่าจะเป็นโจมตีครั้งสุดท้ายหรือจะเป็นพีชีพสองก็ได้เหมือนกันผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปประกอบการตัดสินใจการเปิดกาชาในรอบนี้หรือว่าใครที่เปิดไปแล้วไม่รู้ว่าจะปั้น Ranger ตัวไหนก็สามารถดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เหมือนกันว่า Ranger ตัวไหนควรปั้น Ranger ตัวไหนไม่ควรปั้นผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นคลิปข้อมูลสาระให้กับมือใหม่แล้วก็ผู้เล่นที่เล่นมาระยะหนึ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะปั้น Ranger แสงมืดตัวไหนขึ้นมานั่นเองผมแนะนำหลักๆผมอา Ranger ที่ควรปั้นเป็นตัวแรกของ ไอ ดี ควรเป็นธาตุแสงเนื่องจากว่าธาตุแสงจะเป็นตัว damage ซะส่วนใหญ่ส่วนธาตุมืดจะเป็นตัวป่วนผมอ่ะผมแนะนำประมาณนี้แล้วกันส่วนคลิปนี้อ่ะก็ไว้ประมาณนี้ผมส่วนใครที่อยากดูคลิปอ่าทางด้านของ Ranger ธาตุมืดบ้างแล้วตู้ธาตุมืดมาเดี๋ยวผมมาทำคลิปรีวิวให้แน่นอนผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่เพิ่งเลื่อนมาเจอคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันถ้าใครที่อ่า ดีๆหน่อยก็ขอแบบติดตามให้ผมสักหนึ่งติดตามก็ได้ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ